วันนี้เราจะมา คือว่าอย่างก็ยึดเนาะ ยึดน็อตแล้วนะทุกคน ยึดสกรูยึดน็อตแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นไม้ที่เราตัดเมื่อวาน จะเป็นไม้อัดผสมกับซีเมนต์ผสมปูนนะคะ เขาเรียกว่าวีว่าบอร์ดนะคะทุกคน นี่ประมาณนี้ เขาจะเป็นไม้อัดเนี่ยค่ะ ไม้อัดผสมนะ ช่างเขาก็จะเจียจืดๆ จะเจาะแล้วก็จะหมุนลงไปนะคะ กดแล้วบ่
กดแล้ว
เฮ็ดสร้างนี่ จ้ะ อะไรจ๊ะ
เด็ดอ่อนยามากับพี่น้อง
อ่ะ สร้างเนาะ
เอาออกละ
เอาปิดไว้ไปไหนมา มันก็เป็นสิน นี่นะ มาขึ้นรถตู้นะแม่มาเนี่ยมา สินั่งบันไดแล้ว สินั่งบันได จะพาไปหาอีพ่อปีกไปบ่ ปูพื้น จะพาไปหาอีพ่อไปเที่ยวทะเลไปบ่นี่ ไปนำแม่บ่ นี่จะพาไปนั่งไปเที่ยวทะเล ไปนอนเด้อ ไปนอนเด้อ มันคือหน้าบูดมันมือ เออ เขากระดาแล้วเนาะ ไปเล่นน้ำเนาะ เล่นน้ำมันก็เปียกตี นะคะ วันนี้ก็สิเก็บรายละเอียดก่อนนะคะ แล้วก็สิเอานี่ตัวนี้มันยังโผล่อยู่นิดนึง ตัวนี้จะเอาตัวนี้เจียเฮ็ดให้เขามิดลงที่สุดนะคะทุกคน แต่ว่าอาจสินูนแหน่จักนิดนึง
เขาบ่คือ
เออ แต่ว่าก็บ่ได้คือไม้เนาะ ไม้สามารถเจาะลงได้เลิกกว่า
ไม้มัน
ไม้มันสิแบบอันนี้ก่อนนะ
โอ้ย โอ้ย
เตะมาเหียงล่ะ มันแข็งหรือเปล่ามันนี่วะ มันหยับเลยเด้
เอา
ระบบมาหลายอย่าง เป็นมุมมองเล็ก อันนั้นแทนเนาะ เล็กที่ถ้าเขาต่อออกอะนะ อ่ะ เอาอื่นลงไปก่อน โอเค โอ้ ก็เบรกบ่อยู่ เพราะมันอื้อขึ้นนิดนึงบ่ จืดขึ้นนิดนึง มันเป็นเหลื่อมกันนิดนึง
ฮะ
เดี๋ยวพอได้อยู่ โอ้ย ยามนั้นบ่เป็นหยัง ยามนั้นเอาหยังมาถูกระโดบลง
เขาอันนี้
ดึงขึ้นนิดนึง ดึงขึ้นนิดนึง
โอ้ย
แห้งโพด
เอาลง
อ๋อ โอเค ไหนบ่เป็นหยัง พอน้องค่อยเอาอันนี้มาถูออก
เขาจะเจียนอยู่
เออ
เขาเลยนะ ย่างเงียบอยู่
นี่ประมาณนี้ค่ะทุกคน ทำไปเรื่อยๆนะจ๊ะ นี่ ทำดีก็ดี ทำไม่ดีรื้อทิ้งค่ะทุกคน นี่ ทดสอบระบบ ว่าเราต้องเบิ่งคู่นะว่าอันไหนเขาสิเจาะถึงเนาะ
ใช่ เขาต้องดูทุกอย่างนั่นแหละ
โอเค ว่าเปิดหน้าต่างออก ถึงไหนแล้ว ถึงไหนแล้ว
รอบตัดดิ
โอ้ ได้ลง
นี่คือโยแห้งเลย
โยแห้ง เครื่องมันใหญ่
อันไหนที่เราทำเองได้เราทำนะคะทุกคน อันไหนที่เราจำเป็นต้องใช้ช่างเฉพาะทาง <laughs> เราก็ต้องจ้างนะคะ พี่ๆเนาะ แต่ว่าส่วนมากก็จะเฮ็ดเองอะค่ะทุกคน ฝากติดตามเราด้วยนะ
ถ้ามีเครื่องมือเปิดดูเฮ็ดเองเนาะ เบิ่งลูกน้องเบิ่ง
มีพี่คนหนึ่งเด้เพิ่นว่า แบบว่าก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ไปที่เขาไปเฮ็ดสีน่ะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ไป แต่ว่าอันอื่นถ้าเขาเฮ็ดได้กะ เราก็ได้ทำแล้วก็ทำคลิปไปด้วย
ลูกน้องมีบักหลาย
แต่ว่าส่วนมากก็คือเราจะทำเองนะคะ ถ้านอกเหนือจากที่ต้องจ้างช่างเนาะ อันไหนที่เป็นเฉพาะทางจังซี้ แต่คันคือแบบทำนี่ก็จ๊อกกระแจ๊กทำนี่เราทำเองได้หมดเลย
คันลูกค้ามากก็แล้วไปให้ลูกค้า
นะคะ ตอนนี้อยู่วัดนะคะ ทุกคน ร้านเราก็อยู่โน่น
นี่ลูกน้องบักหลาย นี่ลูกน้อง
นะคะ
ใช่ แล้วก็ เอามาเฮ็ดอยู่วัดนะเพราะว่ายังมีเวลาเพิ่นบ่บางคลิปที่เฮ็ดแต่ยามกลางคืนเพราะว่า อยู่เฮือนมันมีเวลาแค่ยามกลางคืน
แม่เขามีเวลาแต่กลางคืนนะคะ ทุกคนนี่เดี๋ยวทำนี่ตอนนี้ฮอตแผ่นนี่แล้วทุกคน
จ้า
นี่ค่ะ ก็จะเจาะเป็น mark ไว้ นี่ค่ะ เป็นแผ่นนี้ก็จะยึด
เอา อันนี้มา
วีล่าบอร์ดนะคะ
เอา
เป็นแผ่น ไม้อัดผสมปูนซีเมนต์
น้
กิน
ประมาณนี้แหละ
ำหนักอยากหลายแน่ครับ
น้ำหนักหลายค่ะ
แต่ว่า
แล้วก็เปาะนั่นทุกคนก็ถือว่าลองเฮ็ดเบิงถ้าเขาดีเขาก็โอเค ถ้าไม่ดีก็ฮื้อทิ้งแค่นั้นเองนะคะ
คือหนึ่งเขากันน้ำได้
แมน
เดี๋ยวนะ
ใช่
คือเขากันน้ำได้เรื่องคือเลือกมากแบบเนี่ยพวกซกโลกสักลากขึ้นน้ำเฮียใส่
กัน พวกสุกลุกสักหลากนะคะเนี่ย
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
ซกโลกสักลาก
โอเค
เห็นน้ำเฮียใส่มันสิ
ก็เริ่มมาลองเบิ่งเด้อค่ะคันดีบ่ดีจังไดก็สอบถามได้เด้อค่ะเด้อ
แต่บอดี้เขาก็สิบอกว่ามันไม่ดีนะ
อีวา
โอเค
ไม่เหมาะ
ตัว
เดี๋ยวหนูสิ
สมแต่ว่าน้ำหนักอะเยอะแน่นอนเพราะว่าแต่ว่ามันก็ตัดออกไปหลายเติบเนาะ
ทายไปฟังผลเด้อค่ะเด้อ อืม
ใช่
พุ่นเอาแผ่นละ30กว่าโลทุกคน
36 โล
ก็นี่จะประมาณแผ่นกลัวๆนะคะ
ต่อแผ่น แต่ใส่ประมาณมันก็น่าจะประมาณ
เอาขึ้น
สำคนคนหนึ่งเอ้า50 กิโลเอาคิดไปเลย50 ถึง 60 กิโล
นะคะเป็นแผ่นแบบนี้
แผ่นหนา
แผ่นคือเท่าเทพื้นน่ะล่ะเท
สอง
ปูนน่ะทุกคนแต่ว่ามันมีผสมไม้อัดนะเนี่ย
ใช่ใช่ มัน
มันเอาไปมันมันก็เจ็บ
เขาผสมไม้อัด ประมาณนี้นะคะ
น้ำพ่อเฮ็ดแตก
อย่าไปทำอย่าไปทำอย่าไปทำ
เลยไปเฮ็ดมันอยู่ตรง
ใช่มันเขาบ่ได้มันแตกเพราะ
นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเหลืออีกประมาณ 20% สิแล้วนะคะ ไล่เก็บมานะคะ นี่
พวกรอยตองสิกะ มันอาจจะว่างเนี่ยเพราะว่าเฮา ไม่
เดี๋ยวเฮาเขาสิเอายาแนวหรือสิเอานี่นะคะแล้วขอบอาจจะเอาซิลิโคนยิงขอบนะคะ
คอยเจ็บยาแนว
ทุกคนเดี๋ยวคันสิเฮ็ดจั่งใดเพิ่มเติมเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งนะคะ ว่าทำอะไรเพิ่มเติมนะจ๊ะ นี่ประมาณนี้นะคะ
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ ไปทางไหนลูกพ่อ มาคอยวันนี้คอยยังไม่เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์กูแข็งไหวเหรอ ว่าจะ เออกับว่าจะเลย
แข็งไวแล้วพวกสูอะไรเฮ็ดบ่รู้
ว่าก็เปิดงานกันนี่
มันจะไหลเข้าไปข้างใต้แช่ไว้
ทดสอบเลย
มันบ่ใช่ดอกแล้ว
มัน
ทดสอบ
เห็นแต่ดากสร้างนะคะทุกคน
อย่าถ่วงอย่าถ่วงอย่าตีน
เห็นแต่ดากสร้าง เห็นแต่ดากสร้าง
เดี๋ยว เส้น เอาหนีวะ คือไปรอของว่า
มันแข็งเด้อ
เริ่ม เริ่มละ ก็เอามาโอ้โห เสื้อบ่ เสื้อไปเลยไปเบิ่งดิ กูเล่นไม่เอา เขากู
เอายาแนวแปะเนาะในหล่องมัน
แกนนี่พ่อยนี่ผมแกนนี่โต ตัวนี้บวกขึ้นมาได้สบายเลย
เดี๋ยวมุม มันอยู่หมดเดียว
อยู่ตรงนี้พอ
เดี๋ยวตรงเนี้ย มันก็แน่นแล้วเนี่ยเหลือไล่ตรงนี้ตืด
แล้วมันจะยิงไล่ยิงเนาะ
นี่ประมาณนี้พ่อแล้วกันนี่กับพ่อ
ไล่มุม
พ่อ
คอยไล่มันจะได้ไล่เก็บเพิดพอ
ไม่ทำ หมอเขามันบ่ได้อันนั้นแห้งกับบ่อันนั้นหรอวะ
ไล่ไล่ไล่เพราะ มันสียันมันสั่น เอากะสิจะได้เก็บซ้ำด้วยซ้ำหนึ่ง
เขาบ่กล้าเหยียบเขาอยากมันแตก
บ่แตก มัน
เขาสิไปหูหาเปาะมาทีหนึ่งจังซี่นะ
เปาะกับเปลี่ยนใหม่
นี่ส้นเปีย
เอาหนากว่าเก่า
80 โลเด้
โอ้มันห่างแค่นี้เองน้ำหนัก
เอาบัดหนูหาไปช่วงเพราะมันไปชีวิตของ
มันเสีย มันก็สิอาจจะมีสองเปาะออกมาอยู่ตลอด
ประมาณนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวก็จะไล่เก็บขอบนะจ๊ะ ก็ถือว่าทำได้ดีค่ะสำหรับเราครั้งแรก นี่เดี๋ยวค่อยมาเช็ดทำความสะอาดออกแล้วก็จะยาแนวแล้วก็ซิลิโคนยิงขอบแล้วก็จะ ใช้เขินแลกเกอร์เนาะที่มันเป็นแบบท่านะเคลือบผิวเขาไว้นะคะทุกคน ถ้าไม่ชอบก็ค่อยซื้อแบบกระเบื้องยางมาติดเอานะคะ เหลือตรงนั้นตรงรูยังไม่มีอะไรจะปิดเดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงว่าจะปิดยังไงให้เขาเปิดได้ง่ายนะคะทุกคน นี่เดี๋ยวให้ช่างไล่เก็บก่อนเดี๋ยวหนูจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะคะ